สวัสดีครับพระองค์นี้นะฮะก็เป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้น เข่าตรงนะฮะ ปัจจุบันเขาเรียกเป็นพระสมเด็จเกศชัยโยนะฮะ เพราะว่าพบเจอที่วัดเกศชัยโย แต่ความจริงตามประวัตินะฮะพระสมเด็จพิมพ์7ชั้น5ชั้น3ชั้น6ชั้น นะฮะ ก็ สมเด็จโตท่านสร้างตั้งแต่นานแล้วนะฮะ ออกที่สร้างที่วัดระฆังก็มีนะครับ องค์นี้นะฮะ มีพุทธศิลป์ที่งดงามเป็นเอกลักษณ์นะฮะ มีฐานทั้งหมด7ชั้นนะฮะ ที่เรียกว่า7ชั้นเข่าตรงก็เพราะว่า หน้าตักนะฮะจะเล็กนะครับหัวเข่าเล็กนะครับ อันนี้เป็นพุทธลักษณะ นะฮะ องค์นี้มีคราบของปูนขึ้นมาขาวนะฮะ แล้วก็ มีรอยปริรอยแยก นะซึ่งบ่งบอกถึงความเก่านะฮะแล้วก็ก้อนนี้นะฮะน่าจะเป็นมวลสารนะครับ นอกจากนั้นในองค์พระเราจะเห็นจุดขาวๆเต็มไปหมดนะฮะซึ่งเป็น ของผงพุทธคุณนะครับ ด้านหลังนะฮะชัดเจนว่ามีมวลสารเยอะมากนะมีทั้งอิฐแดงนะก้อนนี้นะอิฐแดงนะครับมีจุดดำ มีเศษของถ่านนะ มี สี ที่น่าจะเป็นอัญมณีหรือเป็นดินนะฮะที่เป็นสีฟ้าๆนะครับ บอกว่าพระองค์นี้นะฮะ ถูกสร้างที่วัดระฆังนะครับ พระสมเด็จเกศชโย ของ วัดระฆังนะหรือออกที่วัดระฆังนี้จะเป็นพระที่มวลสาร เยอะมากนะฮะอันนี้เป็นข้อที่เรามา แยก ได้เลยว่าองค์ไหนเป็นพระสมเด็จที่อยู่ที่วัดเกศชโยกับพระสมเด็จที่อยู่ ที่กรุงเทพ หรือออกที่วัดระฆังนะครับ อันนี้ด้านข้างนะฮะขอบก็มีรอยปริเต็มไปหมด นะแล้วก็ยังเห็นมวลสารสีฟ้าๆเขียวๆตรงนี้นะครับ ด้านในนะฮะเห็นฝ้าขาวของปูนที่ขึ้นมาคุมนะฮะบ่งบอกถึงความเก่า นะครับ พุทธลักษณะก็งดงามนะหน้าอกก็นูนสูงนะฮะ แล้วไล่ลงมานะตรงหน้าท้องเป็น เส้นเหมือนเส้นเป็นสองเส้นเหมือนรากฟันนะฮะนี่เป็นเอกลักษณ์เขาเลยนะฮะ พระกันเป็นหูใบสีนะฮะ พระเกศนะก็เป็นป้องๆปลีๆเรียวแหลมขึ้นไป นะใบหน้าก็คล้ายๆกับ เม็ดเล็กๆเม็ดพริกไทยนะครับ มาดูอีกข้างหนึ่งนะฮะ นี่ก็เช่นเดียวกันนะเราก็เห็นมวลสารตรงคอนะครับ นอกจากนั้นก็เห็นฝ้าของปูนขึ้นเช่นเดียวกับข้างโน้นนะฮะ ประกันเห็นชัดเจนนะด้านนี้เห็นชัดเจนนะครับร่องรากฟันนี่ก็เห็นชัดเจนนะวงแขนงดงาม นะครับ คราวนี้มาดูด้วยกล้องขยายสูงนะเพื่อความชัดเจนว่าพระองค์นี้เป็นพระที่ออกวัดระฆังจริงหรือเปล่านะครับ ตรงพระพักเห็นแดงๆตรงนี้ก็เป็นมวลสารนะฮะน่าจะเป็นอิฐแดงนะฮะนอกนั้นก็มีจุดดำนะฮะมีร่องรอยของการของรักด้วยนะดำๆแบบนี้นะฮะ มีร่องรอยของรักนะฮะพระเกศนะฮะเป็นป้องนะฮะ ซุ้มนะฮะ อันนี้ก็เป็นมวลสารนะฮะ จุดดำนะฮะ จุดแดงนะอันนี้หน้าอก หน้าอก อันนี้ใต้หน้าอกไปถึงท้องนะฮะจะเป็นร่องเข้าไปนะฮะเป็นเหมือนรากฟันนะฮะ อันนี้เหมือนลักษณะเป็น คนที่ อดอาหารนะฮะผอมนะฮะ ไม่มีหน้าท้องขึ้นมาเลยนะครับ เข่าตรงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะเข่าจะเล็กนะฮะเล็กทั้งสองข้างนะฮะ อันนี้เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นะฮะ ฐานนะฮะจะเป็นฐานก็เป็นลักษณะเล็กแหลมแบบนี้นะปลายจะแหลมนะฮะ ฐานที่3นะฮะปกติเขาจะมีตรงซุ้มเขาจะมีเส้นตรงนี้นะฮะเป็นตุ่มๆนะฮะ อยู่ตรงนี้ เป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์บางพิมพ์ใน7ชั้นนะฮะ อันนี้เรามองเห็นไม่ชัดเจน นะครับอาจจะเป็นเพราะมีปูนงอกขึ้นมาทับนะครับ ตอนนี้เรามาดู ใกล้ๆด้วยกล้องขยายสูงแบบซูมนะฮะ ดูจะเจออะไรบ้าง เจอรอยแตกนะฮะเจอรอยลักเดิมนะครับ เจอมวลสารผงพุทธคุณนะฮะผงสมเด็จผงพุทธคุณสีขาว นะครับ เจอจุดดำนะฮะ อันนี้น่าจะเป็นรักนะฮะ จุดขาวๆแบบนี้นะฮะเป็นผงพุทธคุณนะฮะผงสมเด็จ ครับ จุดดำ อันนี้น่าจะเป็นเหล็กนะฮะ ใช่ครับเป็นเหล็กนะฮะ แต่ว่าองค์นี้มีเหล็กผสมด้วยนะเหล็กไหลนะครับ ไหล อันนี้เป็นดินนะฮะสีฟ้าๆนะครับ ในส่วนที่นูนนะฮะก็เห็นผลึกแคนไซต์ นะครับ มีร่องรอยของลักเดิมนะฮะ อันเป็นเอกลักษณ์ของวัดระฆัง อันนี้เป็นสีแดงนะ มีสองประการนะไม่ใช่เป็นดินกำแพงก็เป็นว่านนะฮะ แต่ลักษณะนี้น่าจะเป็นดินกำแพงนะฮะ ข้างในนะฮะเวลาซูมใกล้ๆยังเห็นจุดดำนะจุดแดง นะฮะจุดสีขาว มีลักษณะอย่างนี้เหมือนน่าจะเป็น ลัก นะฮะ มีผลึกแคนไซต์ ดินกำแพงนะฮะก้อนใหญ่มากตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวปรับให้ชัดให้นิดนึง นะฮะ อันนี้เป็นเหล็กนะฮะตรงนี้ เหล็กนะฮะตรงนี้ก็ไม่ได้ทดลอง เอาไม้เหล็กดูดนะฮะ แต่คิดว่าจะน่าไม่เหล็กน่าจะดูดติดนี่ก็เหล็กนะฮะ เหล็กนะองค์นี้ไม่เหล็กดูดติดแน่นอนครับ ถ้าเราเล่นแบบสายอนุรักษ์เราก็จะเจอภาพแบบนี้นะฮะ อันนี้เหล็กสองก้อนเหล็กสองก้อนเหล็กสองก้อนนี้ค่อนข้างใหญ่ๆนะฮะ โอเคเลยนะฮะ นี่ก็เหล็กอีกเหมือนกันนะฮะ คราวนี้เรามาดูด้านหลังกันดีกว่านะเพราะว่าตะกี้เห็นมวลสารเยอะมาก
กุ้งอ่ะเวลาตกไม่ได้ปากไม่ได้เลยอะแล้วก็ค่อยใช้ก้าวมันอ่ะจับแล้วค่อยเข้าปากต้องรีบใช่ไหมนี่ก็โดน
ด้านหลังมวลสารค่อนข้างเยอะนะฮะ โดยเฉพาะจุดดำนะฮะ จุดดำจุดแดง เหล็ก นี่เหล็กนะฮะ อันนี้เป็นผงพุทธคุณนะฮะ
บอก95แล้วไม่ไปแล้วคือแล้วนะมันเออหักตอนไปมาบอกเนี่ย กูก็ไปกับเจี๊ยบนะรับคนอยู่กลับมาปุ๊บ
อันนี้เป็นเหล็กนะฮะเหล็ก
กูนั่งกินกันนี่หรือไม่ตก แต่เนี่ยตกกุ้งไงหวังดูแล้วแล้วตอนผมตกไป
อันนี้ทองคำนะฮะ ตรงนี้มีครบเครื่องเลยนะฮะมีทั้งทองคำนะฮะ มีทั้งเหล็กไหล จุดดำจุดแดง ดินกำแพงเพชร หรืออิฐแดงนะ ดินเจ็ดโป่งเจ็ดท่า ถือว่ามีครบครัน
เขาปล่อยแค่8 โลเอง แต่ปล่อยปุ๊บเนี่ยโยนไป
ได้มีการลงลักเดิมมาด้วยนะฮะ เพราะเราเห็นเส้นลัก อันนี้เหล็กนะฮะ เหล็ก อิฐแดงอิฐแดง อันนี้นะฮะลักษณะเหมือน หินดาวตกนะฮะ นานๆจะเจอลักษณะแบบนี้สักทีนะครับ ดินกำแพงนะฮะอย่างนี้ อยู่คู่กับ เหล็กนะฮะ คราวนี้จะมาลองหยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ดูนะครับ ว่าจะเป็นยังไงบ้าง น้ำยาก็เกาะเป็นก้อนเป็นเม็ดดีนะฮะ สรุปตะกี้นี่เป็นเหล็กนะสองก้อนตะกี้ที่เราเห็นดำๆตะกี้นะฮะ เหล็กนะครับ ก็โอเคนะฮะพระองค์นี้ส่วนผสมหลักนะฮะ ก็ มีปูนเปลือกหอยแน่นอนนะฮะ แล้วก็อายุ ก็ถึงยุคนะครับ ก็สรุปว่าองค์นี้นะถือว่าเป็นพระที่ครบเครื่องนะฮะเป็นพระสมเด็จพิมพ์7ชั้นเข่าตรง นะฮะออกที่วัดระฆังแน่นอนนะครับ มวลสารเยอะนะ ครบเครื่องนะ ก็ถือว่า โอเคเลยนะสำหรับเรื่องของพุทธคุณและพุทธศิลป์นะครับ ใครได้บูชาครอบครองเอาขึ้นคอก็ไม่อายใครนะครับ ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งพุทธคุณนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้นะฮะก็แค่นี้ก่อนนะครับ โอกาสหน้าจะเอาพระสมเด็จพิมพ์เกศชโย7ชั้นแบบนี้นะฮะ ที่ออกวัดระฆังมาให้ชมกันดีนะครับสวัสดีครับ